นี่ก็จะเป็นเส้นทาง ซอยที่เจ็ดแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่มาทำงานในถนนเมือง Mundri นะครับ ก็เราจะเอาให้เสร็จเลยครับ ทั้งแปดเส้นทางครับ ที่เราเคยทำมาก็ทำมาแล้วหกเส้นทางครับ ทีนี้เหลือเส้นที่เจ็ดกับเส้นที่แปดนะครับ เขียนว่าอะไรบ้างครับ
โซเชียลอะไร โซเชียลอินเทอร์อะไร
โอ้ ที่นี่เขียนจากด้านหลังไปด้านหน้า
เนี่ยแปลกมากเลยเนี่ยเชื่อมไปข้างหลัง
โอ้ เขียนจากข้างหลัง
เราไม่ได้เปิดตรงนี้ไง
ครับ โอ้ ที่นี่เขาเขียนจากด้านหลังไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษเนาะ โอ้ ที่นี่ก็เขียน อ้าว หนังสือที่นี่เขาเรียนแบบว่าเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า
หลังไปหน้าหลังไปหน้า
แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษ อ๋อ วิชาอะไร ชื่ออะไร
สมุย
สมุย โอ้
สมุย
สมุย นี่ก็เป็นสภาพ บ้านเมืองที่อยู่ซอยเจ็ดกันนะครับ สิ่ง มีปั๊มน้ำมันด้วยครับฝั่งโน้น มันก็จะเป็นปั๊มน้ำมันครับ เห็นไกลๆอยู่ฝั่งโน้นนะ เป็นปั๊มน้ำมัน โอ้ เก้าอี้ไม้ครับ เขามาขาย ใช้วอวิทยุมานะ นี่ก็เป็นถนนเส้นใหม่ ที่ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ จากทหารไทยของเราครับ ในเมือง Mundri เซาท์ซูดานครับ นี่ก็เป็นทางที่เราซ่อมเสร็จนะครับ ชาวบ้านก็ได้เดินทางครับ อย่างกว้างขวางครับ ข้างหน้าก็มีเด็กมาขายของด้วยครับ ขายกล้วยครับ ช่วยพ่อแม่ขายกล้วย ช่วยพ่อแม่ขายกล้วยครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นเครื่องจักรเราก็กำลังจะทำงานอีกเส้นทางหนึ่งครับ เป็นเส้นทางสุดท้ายแล้วครับ ที่เราจะได้ทำงานในเมือง Mundri นี่ ที่ชาวบ้านขอเข้ามาก็จะเป็นทั้งหมดแปดซอยครับ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยสุดท้ายนะครับ ซอยด้านหน้าผมครับโอ้โอ้ร้านแจกเย็บผ้าตัวนี้ไหมโอ้นี่ร้านจักรเย็บผ้า นี่ก็เป็นหน้างานครับที่เราทำท้ายนะครับ ไกลเลยครับ นี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับที่มาดูรถเกี่ยวของเราทำงานนะครับ ชาวบ้านโอ้ฝุ่นมากเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณจุดทำงานของเรานะครับ บ้านช่องเขาครับ แต่ก็มีเด็กมาดูครับ ดูการทำงานของเรา แค่ยังเลยใช่ไหมโอ้เดี๋ยวค่อยไปเอา เอาอันนั้นเป็นโรงสีข้าวอ่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันโรงสีข้าวเลย เครื่อง
เครื่องอะไรวะน่ะ
ฮะ
ไปดูไหม
ต้องบดแป้งเหรอ เครื่องบดแป้ง โอ้มาเจอครับมาเจอเครื่องบดแป้งใช่ไหมครับเนี่ย โอ้นี่เป็นเครื่องบดแป้งนะตาช่างเขา
ลงแป้งลงแป้ง
โรงแป้งเหรอ โอ้นี่ก็เป็นราคาในการบดครับ
กิโลสามสิบ เปล่าเหรอ
โอ้ เครื่องบดแป้งเหรอ อันที่บด
เขาด้วย
ไว้กินข้าวมันเหรอใช่ไหมคิดน่ะใช่ไหม โอ้ โห นี่ตาช่างเหรอ นะ โอ้ เครื่องบดแป้งเหรอเนี่ยโอ้โห มีผึ้งมากินด้วย โอ้นี่เป็นน้ำ water เหรอ โอ้ โหมันมีผึ้งมากินด้วย จี๊ดนะจี๊ด
Yeah.
เออ โอ้ เอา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 ใส่ไปในนี่เหรอเนี่ย
Yeah.
อ๋อใส่เข้าไป
Yeah, you pour it and then
อืม
come from
แล้วก็ เอา อินอินเข้าไปอ๋อ
Yeah. In, yeah.
เอาโอ้ ไม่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 ต้องใช้มือตำ
Yeah.
โอ้ เอาแบบนี้ใส่
Yeah.
โอ้มี corn ด้วย corn
Mm, yeah. Mm.
อ๋อมีข้าวโพด
Yeah.
แล้วก็แป้งอ๋อโอเค
Yeah.
อ๋อ โอเค โอ้ thank you thank you ที่ประเทศไทยแลนด์นี่ โอเค อ่ะเออ โอ้มาได้ดูด้วย มาได้ดูเครื่องบดแป้งของเขา เราไปดู เครื่องบดแป้งแล้วนะครับ โอ้เครื่องบดแป้งเขาโดยไม่ต้องใช้มือตำนะทิ้งโอ้มีเหมือนโรงสีข้าวบ้านเราเนาะ โอ้เครื่องบดแป้งแล้วเนี่ย โอ้ ถนนเส้นนี้ก็ยาวเลยครับ นี่ก็เป็น
จริงมันโลครึ่งอ่ะเป็นไง
ฮะ กิโลครึ่ง โอ้โหเยอะเลย
แต่ว่าทำไม่ถึงหรอกทำถึงแค่
นี่ก็เป็นบ้านช่องของ เมือง Mundri เซาท์ซูดานครับ ทางข้างๆบางบ้านก็มีกำแพงน่าจะเป็นส่วนราชการนะพี่ว่าไหม
บ้านคนรวยเปล่า
ส่วนบ้านนู้นก็โอ้มีศิลปะด้วยครับ วาดภาพด้วย ซอยนี้ก็ยังไม่เดินยังไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะครับ ชาวบ้านก็บางบ้านก็ทาด้วยสีดำครับมีศิลปะ บ้านเขามีหน้าต่างอยู่นะครับ เห็นว่าไม่มีหน้าต่างเขาก็มีหน้าต่างอยู่
เสียงอะไรอะ
เราก็จะเดินไปสู่เส้นทางเลยครับ เป็นบรรยากาศระหว่างทาง นั่นไงเสียงมาจากตรงนั้นครับ
อ๋อ รูเซล่า
ตอนนี้ก็เป็นรั้วไม้ไผ่ครับ ข้างในก็เป็นบ้านคนครับ โอ้ บรรยากาศ
นั่นนี่หว่า ไอ้น้อยโหน่ง
นะครับ
เนี่ย
โอ้ไหนหนุ่ม นี่ครับ บรรยากาศที่บ้านเขาครับ ส่วนที่มีท่อขึ้นมานี่ก็เป็นห้องน้ำครับ เห็นที่เป็นท่อสีฟ้าๆครับเนี่ยเป็นสี น้ำตาลเทานี่ครับเป็นห้องน้ำเขาครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่นี่ก็เห็นแบบนี้อย่างเดียวเลยครับมียี่ห้อเดียวครับที่ผมเห็นนะ ไม่เคยมียี่ห้ออื่นเลยครับยี่ห้อนี้เท่านั้นครับ
งวดนี้เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด เฮ้ โอ้ โอ้เด็กๆก็มาดูครับการทำงานของเราครับเนี่ย มาดูทหารไทย เยอะแยะเลยครับ เอ้า ครับ เอาเอาเออ นี่ โอ้ เด็กๆครับมาดู โอ้โห นี่ครับโอ้ชุมชนใหญ่มากเหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นครับ ชุมชนใหญ่มากเลย โอ้โหนี่ก็เด็กๆมาดูครับ ก็เป็นของเล่นเด็กๆนะครับ เป็นล้อรถ โอ้นี่ไงของเล่นเด็กเป็นล้อรถ สิ้นสุดปลายงาน สิ้นสุดปลายงานเป็นท้ายหมู่บ้านครับ หมู่บ้านลึกมากครับหนึ่งกิโลครึ่งครับที่เราเข้ามาทำ หนึ่งกิโลครึ่งเลย โอเค โอ้นี่เป็นโรงเรียนหรือเปล่านี่ผมว่านะ
นู้นโรงเรียนอยู่นู่น
ฮะ
เรียนอยู่ข้างในเนี่ย
เนาะ
เส้นนี้มันทำเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ย
โอ้เส้นเข้าโรงเรียน
แต่ว่ามันไม่ถึงมันติดบ้านตรงนี้
เส้นเข้าโรงเรียน ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วครับ
ทำทำถนนกลายเป็นอะไรรู้ไหมเนี่ย
แล้ว
กลายเป็นสนามฟุตบอลอ่ะ
โอ้โหกว้างมาก
เดี๋ยวเด็กน้อยเอาฟุตบอลมาเตะ
เออกว้างมากครับฟุตบอลที่นี่
เลี้ยงได้ไงวะ
โอ้ นู่น ของเล่นเด็กเป็นล้อรถครับ ล้อรถกับลูกฟุตบอลเก่าๆลูกหนึ่ง โอ้บ้านเขาก็มีต้นมะม่วงต้นมะละกอ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นต้นมะม่วงกับต้นมะละกอเยอะแยะมากมายเลยครับ เมื่อทำเสร็จชาวบ้านก็ได้ประโยชน์เลยครับนี่ได้กลับมาแล้ว สบายเลยครับเส้นทาง ไม่รกเหมือนก่อนครับ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อก็มีคนได้เดินอย่าง ดีครับไม่มีภัยอันตรายจากสัตว์เลื้อยคลานครับ เนาะบ้านหลังนู้นเห็นมีโซลาร์เซลล์ด้วยครับ มีโซลาร์เซลล์เฉยเลย แสดงว่ามีไฟฟ้าใช้ แต่ที่นี่ก็ไม่เห็นเสาไฟฟ้าเขานะครับ ที่นี่ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับ ใช้เครื่อง เจนนะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นร้านโชห่วยครับ ร้านค้าโชห่วย ไว้ขายของต่างๆ มีลูกอม มี อุปกรณ์โชห่วยต่างๆครับ คลิปนี้ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ก็เราก็จะเสร็จภารกิจการ ปฏิบัติงานในถนน เมือง Mundri ที่ชาวบ้านเขาขอมา แล้วก็ส่วนราชการที่เขาขอมาจำนวนทั้งหมด แปด ซอยครับ หรือว่า แปด เส้นทางครับในที่นี่ เราก็ ทำกันหมดแล้วครับ แล้วเราก็จะกลับกันแล้วครับ เอาไว้คราวหน้า ผมจะพาไป ดูการทำงานของทหารไทยในเซาท์ซูดานครับว่าเขาปฏิบัติภารกิจมีความยากลำบากแล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนอย่างไรในเซาท์ซูดานนี้ให้มีความเจริญและก็ การจราจรที่ดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บายบายบาย